จะตอบแทนได้นอกจากขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณที่การุณา สละเวลามาเยี่ยมคนชรา คนชรานี้ไม่มีอะไร คนชรานี้ไม่มีอะไร จะตอบแทนได้นอกจากขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบพระคุณมากนะคะขอให้ท่านมีความสุขและก็หวังว่าในโอกาสหน้าท่านก็คง
ครับขอบคุณมากครับ
เลยเก่งมากแม่เก่งมาก
รับปากเลยรับปากว่าจะมากัน
ชื่นใจที่สุดเลยมีพลังในการทำงานเลยอ่ะ
นะครับให้แม่ได้ หายคิดถึงกันบ่อยๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวันเกิดวันคล้ายวันเกิดหรือจะ อยากจะมีกิจกรรมอะไรก็แล้วแต่นะครับก็จะมาหาแม่ๆกันทุกท่านทุกคนนะครับมามอบเสียงเพลงรอยยิ้มเล็กๆจาก คุณแม่ที่ส่งมาให้กับพวกเรา นะครับในวันนี้
เหมือนมาวันนี้นะหนูบอกเลยนะว่าหนูไม่ได้พลังมาได้พลังจากแม่แม่มากเลยใช่ไหมเนี่ยหนูกลับไปเนี่ยหนูมีพลังในการทำงานอะไรเงี้ยค่ะมีพลังในการสู้ชีวิตแล้วก็มีพลังในการที่แบบว่าจะทำงานเพื่อสังคมนะคะแม่บอกได้เลยนะคะหนูสองคนก็ ถ้าเกิดว่าตอนนี้เราทำไม่ดีอยู่เนาะ
อะไร
กองทุนปันน้ำใจ
อ๋อ
หนูทำเป็นก็เรียกเป็นกองทุนปันน้ำใจเพื่อผู้ยากไร้อะค่ะก็ตอนนี้ผู้ หนูช่วยมาประมาณ500กว่าครอบครัวแล้วจะเป็นครอบครัวที่เขาบอกว่าตกทุกข์ได้ยากที่เขาตกลำบากอะไรเงี้ยนะคะซึ่งเป็นในครอบครัวหนูทำอยู่อะไรเงี้ยค่ะใช่ก็โอ้ขอบคุณค่ะแม่ครับ
ขอบคุณครับแม่ขอบคุณครับ สัญญากับแม่แล้วนะเดี๋ยวจะมาหาแม่บ่อยๆแต่ยังไม่รีบกลับนะวันนี้ยังไม่รีบกลับไม่รีบกลับเพราะว่านี่มีศิลปินนักร้องน้องยังไม่ได้ร้องเพลงเลยแล้วก็เดี๋ยวฟังเสียงไรอันหน่อยไหม
แม่ไม่เบื่อนะถ้าเกิดหนูมา แม่
มาแล้วไรอันมาแล้วแม่อยากฟังเสียงไรอัน
อะไรอ่ะ
นะฮะอันนี้ไม่ใช่ไรอันนะแม่จ๋าไอ้นี่มันก๊อปปี้เขา
อันนี้ก๊อปปี้อ่ะตัวจริงเขาไม่ว่าแม่ตัวจริงถ่ายละครอยู่
นี่เขาอยู่
หนูแล้วตัวก๊อปปี้มาตัวก๊อปปี้ไรอันมา
เชิญไรอันเชิญ
แล้วเนี่ยเดี๋ยวหนูอัดรายการไม่หมดนี่นะเพราะว่าหนูก็ทำงานอยู่กับน้องอยู่เดี๋ยวหนูจะไปบอกไรอันนะว่าแม่ที่บางแคคิดถึงฝากความคิดถึงมาให้นะไรอันเองว่างๆก็มาหาแม่เขาบ้างเดี๋ยวหนูจะไปบอกน้องมันให้แม่เพราะไรอันนี่หนูเห็นมาตั้งแต่ตัวเนี่ยตัวเท่านี้แม่ ใช่เนี่ยเดี๋ยวไปอัดเองไม่หมดนี่เดี๋ยวหนูจะบอกน้องๆให้บอกเอ้ยเนี่ยว่างๆนะเนี่ยมาหามาเยี่ยมแม่ที่บางแคบ้างแม่เขาจะชื่นใจตายเลยเนี่ยน้องชื่นใจมากเลยอะ
ก่อนจะไปพบกับไรอันวันนั้นพบกับไรอ้วนก่อนนะ ไรโอไรฝุ่นอะไรพวกนี้ก่อนนะ เขาผอมลงแล้วผอมลงแล้ว
ครับ
นี่ผอมลงแล้วอ่ะร้องเพลงเพราะๆให้คุณแม่ฟังดีครับ
ครับผม
นี่คือน้องมาร์คนะครับ
ครับสวัสดีครับแม่ครับ
มาร์คหมีบ้านหม้อเขาขายเครื่องเสียงนะครับ เงาเสียงพละพลครับ
ครับ หลายครั้งที่ชีวิตเจอกับปัญหา ท ให้ใจเธออ่อนล้าลงบ้างไหมหวังแล้วก็
โอ้เดี๋ยวไปดูทางบ้าน